แทบจะมองไม่ออกเลยว่าประเทศไทยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่ เมื่อทุกคนยังมีภารกิจสำคัญในการอยู่บ้านเพื่อหยุดการระบาดของโควิด-19 แม้จะยังพอมีช่องให้ได้ทำมาหากิน แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่องทางเหล่านี้อยู่ในมือผู้มีเทคโนโลยีและทุนเป็นสายป่านที่แข็งแกร่ง ตรงกันข้ามกับคนรากหญ้าที่ทุกวันนี้แทบจะไร้เรี่ยวแรง ลมหายใจที่แผ่วบางกำลังจะได้รับยากระตุ้นขนาดใหญ่จากแผนการเงินการคลังครั้งประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าสูงถึง 1.9 ล้านล้านบาท กระทรวงการคลังมีอำนาจในการกู้เงิน 1 ล้านล้านบาท โดย 6 แสนล้านบาทจะใช้สำหรับมาตรการทางสาธารณสุข การเยียวยาประชาชนในกลุ่มอาชีพอิสระ และกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ อีก 4 แสนล้านจะใช้สำหรับการฟื้นฟูและเยียวยาระบบเศรษฐกิจ โดยงบทั้งสองส่วนนี้สามารถปรับโอนไปมาได้ ส่วนที่ 2 คือการให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ 9 แสนล้านบาท โดย 5 แสนล้านบาทจะปล่อยกู้ให้กับผู้ประกอบการในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อประคองภาคธุรกิจและรักษาการจ้างงาน ส่วนอีก 4 แสนล้านจะใช้ดูแลเสถียรภาพภาคการเงิน และส่วนที่ 3 คือการปรับโยกงบประมาณของแต่ละกระทรวงอีกราวๆ 80,000 ถึง 100,000 ล้านบาท ทั้งหมดนี้จะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายน และกู้ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้
ตัว600,000 ล้านตัวแรกเนี่ยถ้าบอกว่า 270,000 ให้กับคนที่ไม่ใช่เกษตรกร
ค่ะ
แล้วก็อีกสักจำนวนอาจจะใกล้เคียงกันให้กับเกษตรกรนะครับมันก็เกือบใช้ครบ600,000 ล้านแล้วอะนะครับ
อืม
ในขณะที่ แถลงการที่ออกมาบอกว่าจะการเงินอีกส่วนหนึ่งจากก้อนนี้เนี่ยไปลงทุนด้านสาธารณสุข
ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยผมกลับคิดว่าลงทุนด้านสาธารณสุขจะต้องเยอะมาก
ค่ะ
นะถ้าจัดเม็ดเงินแบบนี้เนี่ยเม็ดเงินที่ไปสาธารณสุขอาจจะน้อยเกินไป
คงไม่มีใครตอบได้ว่าหากเปิดเมืองแล้วจะได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่า มีการคาดการณ์ว่าหลายธุรกิจอาจต้องปรับขนาดและรูปแบบ หรือล้มหายตายจาก ในแผนการคลัง 1 ล้านล้านจึงมี 4 แสนล้านเพื่อดูแลในส่วนนี้ แต่ก็น่าสนใจว่าเม็ดเงินที่จะกระจายผ่านไปยังท้องถิ่นจะสำเร็จหรือล้มเหลว
คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องแน่ใจว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเรารู้ว่าเขาต้องการโครงสร้างพื้นฐานแบบไหนนะฮะเพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเอาอะไรไปสร้างในเรื่องที่เขาไม่ต้องการเนี่ยมันคล้ายๆกับเราจะมีมินิโฮปเวลอะนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าเป็นสร้างขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นอนุสรณ์ซึ่งไม่มีใครใช้ประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กระจายไปทั่วในทุกพื้นที่ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นการใช้เงินอย่าง เปล่าประโยชน์
แม้การปิดเมืองจะเป็นมาตรการที่ได้รับการสนับสนุนจากผลวิจัยด้านระบาดวิทยา แต่การต่อคิวรอขอเอกสารรับรองที่ที่ว่าการอำเภอเมืองกระบี่เพื่อเป็นหลักฐานไปทำงานนอกอำเภอหลังจากมีคำสั่งห้ามเดินทางข้ามเขตเพื่อควบคุมการระบาดคงจะเป็นสิ่งที่สะท้อนได้ว่ายังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องไปทำมาหากินไกลบ้าน แรงงานหลายคนอาจจะเข้าใจดีว่าการหยุดงานเก็บตัวอยู่บ้านจะช่วยซื้อเวลาด้านสาธารณสุขได้แต่ก็คงอดคิดไม่ได้ว่าจะต้องอยู่กันแบบนี้ถึงเมื่อไหร่
รัฐบาลจะต้องมีแนวคิดที่ชัดเจนว่าซึ่งถ้าสมมติจะให้เปิดห้าง ห้างจะต้องมีมาตรการอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นจะต้องมีรปภ.มาคอยตรวจไข้ของคนทุกคนที่จะเข้าห้างถ้าใครไข้สูงห้ามเข้าเลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วจะต้องบังคับว่าต้องเดินห่างกัน2 เมตรนะห้างอาจจะทำเป็นเหมือนกับเป็นเส้นปะเส้นที่ตามพื้นนะเส้นเขียวเดินไปแนวนี้เส้นแดงเดินไปแนวนี้ห่างกันมีเจลให้เช็ดมือเป็นระยะแล้วบังคับว่าต้องเช็ดมือด้วยสมมุติเนี่ยมาตรการประเภทนี้ซึ่งฟังดูก็ลำบากนะครับแต่ถ้าถามห้างว่าโอเคไหมถ้าเทียบกับว่าต้องปิดห้างแต่ว่าเปิดได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาเอาด้วย
ณัฐวุฒิ เผ่าทวี นักเศรษฐศาสตร์และศาสตราจารย์ด้านพฤติกรรมศาสตร์ที่โรงเรียนธุรกิจวอร์วิกและแอนดรูว์ ออสวอลด์ ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอร์วิกประเมินสถานการณ์ในอังกฤษและมีข้อเสนอว่าหากสามารถทำให้การระบาดลดลงได้และมีการทดสอบภูมิคุ้มกันของประชาชนออกมาแล้วก็ควรจะปล่อยให้คนที่มีอายุ 20-30 ปีที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ราวๆ 4.2 ล้านคนได้ออกมาทำงานเพราะคนกลุ่มนี้อยู่ในการจ้างงานเอกชนกว่าครึ่งและให้คนที่มีอายุมากกว่า 30 ปีขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านจากที่บ้านซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียต่อเศรษฐกิจได้ พรวดี ลาธนาดีข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน